คลิปนี้ก็อยู่กับช่างTopEV นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรุ่นพี่มาจาก L6 นะครับ ก็เป็น LULAE L2s นะครับ นี่ครับลักษณะของเขาก็จะมีตะกร้า 2 อันนะครับ ตัวโครงนี่ก็จะไม่มีตัวไฟเบอร์เลยจะเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวโครงโลหะเปลือยๆเลยนะครับ ก็จากในคลิปนะครับก็เห็นเขาขึ้นเขาแล้วก็เอาเข้าไปในลิฟต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็สามารถที่จะพับได้นะครับ ถอดตะกร้าออกได้เป็น ตะกร้าเป็นพลาสติกนะครับ จะไม่เป็นผ้าเหมือนรุ่นก่อนนะครับ นี่ครับพับหัวได้แล้วก็ สามารถที่จะยกเอาขึ้นรถไปได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ว่าสามารถ ยกใส่รถไปได้นะครับ ไฟหน้าก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับ สามารถ ล็อกรถได้นะครับ นี่ครับ ตัว เกียร์นะครับ มีเกียร์เดียวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ลักษณะของเขา นี่ครับ นี่ก็เป็นลักษณะของเขานะครับ ก็จะมี ตะกร้านะครับ แล้วก็มีที่นั่งนะครับ รู้สึกว่าจะไม่เหมือนในคลิปนะครับ ถ้าเป็นในคลิปนี่ก็จะเป็นตัวมีตะกร้า2อันนะครับ แต่ว่า ตัวที่ว่าเขาขายของทางLULAEนะครับ น่าจะ มีตัวเป็นที่นั่งซ้อนนะครับ นี่ถ้าเป็นตัวตะกร้าน่าจะต้องตัวนี้นะครับ ตัวสีส้มเนี่ย นี่ครับ แต่ตัวที่ขายนี่ครับ ก็จะเป็นตัวมีที่นั่งนะครับ <coughs> ก็จะไม่เหมือนในคลิปนะครับ ที่ในคลิปก็จะเป็นตัวตะกร้า2นะครับ แต่ว่าในลิงก์นี้ก็จะเป็น ที่นั่ง ซ้อนกัน2คนนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีตะกร้าข้างหน้านะครับ แบบนี้ก็เราสามารถเอาไปสวนสาธารณะอะไรแบบนี้นะครับ ใส่รถไปขับเล่นริมทะเลได้นะครับ ก็ดูนะครับว่าตัวมอเตอร์นะครับ ดูจากลักษณะก็จะเป็น brushless นะครับ นี่เรามาดูสเปคกัน นี่ครับเป็นส่วนสูงของตัวรถแล้วก็ความยาวนะครับ ตัว กำลังมอเตอร์นะครับ ที่เขาเขียนบอกว่า 250 วัตต์นะครับ แล้วก็ แบตนะครับ แบตเป็น 3 ลูกนะครับ เป็น 12 โวลต์ 12 แอมป์ 3 ลูกนะครับ แล้วก็ ระยะการชาร์จนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 25-30 แต่ผมว่าให้เราลบไปเลยครับ ประมาณ 20-25 นะครับ ในการใช้งานจริงนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะใช้ให้หมดได้นะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 25-30 นะครับ ก็ขนาดล้อรู้สึกว่าจะเป็น 8 นิ้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อล้อเป็น 10 นิ้วนะครับ เป็นยาง 10 นิ้ว ยาง 10 นิ้วนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่เป็นมอเตอร์ DC เหมือนกับตัว 6 นะครับ ตัว L6 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของเขานะครับ ก็จะมีสีตามนี้นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามชอบมีไฟหน้านะครับ แล้วก็มี ตัว ที่พิงหลังนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะครับ ที่ดูจากรูปนะครับ ก็จะพับที่เบาะได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เชิงพับนะครับ ก็คือปรับให้มันลงไปแบบให้เบาะมันสั้นลงนะครับ ในการที่ว่าเราขนได้นะครับ แต่หัวนี่สามารถที่จะหักได้นะครับ ตัวนี้นะครับ LULAE L2S ก็จะมีโช้คด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าโช้ค ก็จะมีโช้ค ที่เป็นข้อดีนะครับ ก็คือมีโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังนะครับทำให้ตัวรถนี่นิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีที่พักเท้าด้วย สำหรับคนซ้อนนะครับ ก็ เหมาะสำหรับการ พับไปเที่ยวนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใครชอบก็จัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันนะครับ นี่เป็นราคานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตะกร้าให้ดู เดี๋ยวผมจะเอาเป็น สีเขียวนะครับ สีเขียว นี่ครับ ก็ราคาหลังจากใช้ส่วนลดรวมค่าส่งก็ประมาณ 3,900 ครับ 3,900 ประมาณ ก็ประมาณนี้นะครับ 3,900 ก็โค้ดก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครได้มาเท่าไหร่อาจจะไม่เท่ากันตลอดนะครับ เพราะว่า มันก็มีโปรมี ไม่จัดโปรมีจัดโปรก็แล้วแต่นะครับว่าใครได้มาเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ความสามารถครับ